อันนี้พามาดูนี่ Isuzu D-Max ครับ อันนี้ติดติดตั้งระบบมาแล้วนะก็จะเป็นงานแบบ ตัดต่อสายไฟมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้งานตัดต่อสายไฟ นะครับ อันนี้เป็นกล่องกันขโมยนะ แต่ว่า ช่างพยายามติดตั้งกันขโมยแล้วมันไม่สำเร็จก็เลยติดแบบให้มันไม่เป็นกันขโมยมา พวก option ต่างๆ ก็ไม่ต่อครับ ก็จะไม่ได้ต่อมา เท่าที่ดูอาการน่าจะหาสายไม่เจอก็เลยต่อไม่หมดมา ให้ต่อมาแค่ให้ล็อกรถได้มานะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาออกเอาออกไปเลย นะเดี๋ยวจะใส่ push start เข้าไปแทนนะครับ ตัว push start นี่งานติดตั้งจะเป็นเสียบปลั๊กแบบนี้นะ อันนี้ชุดสายสำหรับติดตั้ง push start นะครับ อ่ะนี่จะเป็นงานเสียบปลั๊ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวนี้เป็นระบบ Y socket นะครับ จับสายเสียบเสียบเข้าไปใช้ได้เลย นะ เดี๋ยวรื้อชุดนี้ออกแล้วก็ติดชุดนี้ เดี๋ยวทำให้ดูเสียบปลั๊กทำยังไงนะครับ นี่จะเป็นงานติดตั้งแบบ Y socket เลย นะครับ ก็คือเอาสายที่รถมาเสียบเข้าไปที่กล่อง push start ตรงนี้ครับ นี่ก็เสียบเข้าไปที่กล่อง push start ครับ อ่ะนี่ก็เสียบเข้าไป ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช้ได้เลย ก็เหลือเก็บประกอบนะครับ ก็เสร็จเลย นะ อันนี้กด Start เครื่องจากรีโมทได้แล้วนะ นี่คือเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้กด Start ได้แล้ว นะครับ นี่ก็กดดับจากรีโมทได้ละ นะครับ ในส่วนของงานติดตั้งเนี่ยที่เป็นระบบเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะไม่ส่งผลกับประกันรถนะ Start เครื่องเปิดแอร์จากโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ปุ่ม Start เครื่องอยู่ตรงกลางนะครับ กดค้างไว้สามวินาทีเครื่องยนต์ Start แล้วก็เปิดแอร์เลย นะครับ เครื่องยนต์ Start แอร์เปิดทำงานเลย เย็นเลย วันนี้พามาดูงานติดตั้งระบบ Push Start นะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ ในส่วนของ Isuzu นะ ถ้าเป็น D-Max รุ่น Z แล้วก็รุ่น แอล ดี เอ นะครับ ของที่ร้านจะมีคอนโซลตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ ของเดิมมากับรถตรงนี้จะไม่มีที่ใส่ปุ่ม Push Start เราจะมีคอนโซลใหม่ตัวนี้พร้อมปุ่ม Push Start ติดตั้งให้แบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้จะติดให้ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับจะเอาตัวนี้เข้าไปใส่ ตัวนี้ก็ถอดเก็บไม่ได้ใช้นะครับ นี่ก็จะมีแอปพลิเคชันนะ ติดตั้งให้โทรศัพท์แบบนี้นะ สามารถใช้โทรศัพท์ Start เครื่องเปิดแอร์ได้เลยนะครับ จากนอกรถนะ หรือจะใช้รีโมทแบบนี้ Start เครื่องเปิดแอร์ก็ได้นะครับ จะมีแบบนี้ให้ทั้งคู่เลย มีแอปพลิเคชัน มีรีโมทสองตัว ตัวโทรศัพท์นะใช้กด Start เครื่องได้ ใช้กดดับเครื่องได้ด้วยนะครับ ปุ่มเดียวกันกดค้างไว้สามวินาที ในส่วนของตัวรีโมทนะครับ ใช้ได้เหมือนตัวโทรศัพท์นะ สามารถใช้กด Start เครื่องเปิดแอร์ได้จากรีโมทตรงนี้เลย กดค้างไว้สามวินาที เครื่องยนต์ Start เอง แอร์ทำงานเลย นะครับ Start เครื่องเปิดแอร์นอกรถได้เลย ใช้ Start เครื่องได้ ใช้ดับเครื่องได้ กดปุ่มเดียวกันนะครับ กดดับเครื่องกดปุ่มเดียวกัน กดค้างไว้สามวินาที